โดนนะครับแหม นี่โดนครับ ดูครับ สวัสดีครับผม มาครับวันนี้มาเที่ยวปักเบ็ดปลาชะโดดีแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็จะออกมืดๆหน่อย นี่ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ เป็นปลาไหล เห็นหรือเปล่าคุณ
เห็น นี่
นี่นะครับหมายผม เอาตรงนี้เลย ปักไว้รุ่นนะครับรุ่นผมนี่ หยิบอยู่ไป ดูครับ ดินอย่างดี ไปครับผมไปกันต่อก็วันนี้นะครับผมมีมาทั้งหมดอยู่8คัน เรียบร้อยครับคันที่2ไปครับไปกันต่อ เรียบร้อยครับผม ครับก็ยังเหลืออีก3คันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปปักให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันตรงนี้นะครับว่าเบ็ด8คันกับเหยื่อปลาไหลซิ่งนะครับว่าจะหมานหรือไม่หมาน ไปเจอกันตรงนี้ครับ โอ้บรรยากาศสุดยอด ฝนปล่อยๆแบบนี้น่าโดนนะครับตรงนี้ มาครับผมก็เมื่อกี้นะครับผมธงเสร็จตรงนู่น พอธงเสร็จปุ๊บโดนกัดขาดไปครึ่งนึง <laughs> แล้วนี่นะครับก็เย็นมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเช็คอีกสักรอยหนึ่ง แล้วก็ ค่อยทิ้งไว้ยาวพรุ่งนี้เลยดูว่าจะหมานหรือไม่หมาน ก็สรุปแล้วนะครับเบ็ดจาก8คันก็ตอนนี้เหลืออยู่แค่7คัน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อว่าจะฟุกก่อนกลับบ้าน ไม่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนด้วยนะครับ เหลืออยู่7คันแค่นั้น อันนี้เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับป่ะเหลืออีก2คันก่อนกลับบ้านเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าจะเป็นยังไงมั่ง โอ้ มืดมองก็ไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> นี่เหยื่อยังอยู่ครับผมไปเดี๋ยวไปดูคันสุดท้าย ไปดูเผื่อฟุกนะครับ ดูครับ บลูเลย โดนนะครับแหม นี่โดนครับ ดูครับ โอ้ยบลูเลยครับพวก โอ้โห ดีนะครับที่ผม แวะกลับมากู้ ดู โอ้โหดูครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ มาเลยครับผม โอ้ นี่ครับผม โหกดีนะครับ มืดไหม
ไม่มืด
โอ้ นี่ ถือว่าฟุกเลยนะครับที่ผมยังกลับมา ไม่งั้นนะ พลาดอีกนี่ดู เหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นปลาไหล ยังติดอยู่เลยอ่ะ สุดยอด โดนแล้วนะครับไม่เสียเที่ยว ก็เท่ากับว่า ตอนนี้เบ็ดเหลืออยู่แค่6 คันนะครับที่มีเหยื่อ เอากลับไปทั้งคันเบ็ดเลยนะครับเพราะว่า
ไม่มีเหยื่อแล้ว
<laughs> ไม่มีเหยื่อแล้วอันนี้ และอย่างหนึ่งเบ็ดก็น่าจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าสายแตก ครับมาเดี๋ยวเราไปลองชั่งดูกันที่บ้าน ว่าจะได้สักกิโลตัวนี้ จะทำลายสถิติตัวนั่นได้หรือเปล่าเพราะตัวนั่นได้ไป5 กิโล 4หรือ5 กิโลครึ่ง
5 กิโล 4
5 โล 4เดี๋ยวดูตัวนี้ ไม่น่าจะเกินกันเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้าน
น่าจะไล่ๆกันอะ
ไปตามไปดูเลย เอาไปทั้งคันเบ็ดเลยนะครับ มาครับผมลองมาชั่งกันดูว่าตัวนี้จะ ใช่ตัวที่ทำเบ็ดลาหรือเปล่า นี่ดูลาย สุดยอดเลย ดูกันครับ สักกี่กิโลตัวนี้ โอ้ ยังตัวนี้ยัง
น่าจะ4 โลครึ่ง
เห็นไหม
ใช่จริงด้วย
4 โลกว่า
4 โลฝ่า
โอ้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 4 โลกว่าครับยังไม่ใช่ยังเล็กกว่าตัวที่ผมได้ครั้งนั้นนะครับตัวนั้นได้5 กิโลครึ่งหรือ5
สี่
โล 4
5 โล 4
เก็บ ไว้ก่อน โอ้ดูลาย โอ้สุดยอด ลายตอนคืนยิงชัดเจนอะ ลายสวยนะครับตัวนี้ ที่แรกคิดว่าน่าจะได้ประมาณ5 โล ครับผมแล้วเดี๋ยวเราคอยลุ้นกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ว่าจะ มีตัวอีกหรือเปล่าเบ็ดเหลืออยู่อีก6 คันนะครับ ที่ผมปักไว้ เจอกันพรุ่งนี้ครับ